เจนี่ เทียนโพธิ์สุวรรณแอบงง รีบส่องดูตัวเอง เห็นสภาพแล้วเข้าใจทันที ทำไมคนไม่ขอถ่ายรูป เจนี่ เทียนโพธิ์สุวรรณแอบงง รีบส่องดูตัวเอง เห็นสภาพแล้วเข้าใจทันที ยกให้เป็นอีกหนึ่งนางเอกสาว ที่ต่อให้หน้าสดแค่ไหนก็ยังสวยใสและเอาอยู่เสมอ สำหรับเจนี่ เทียนโพธิ์สุวรรณ จนถูกยกให้เป็นอีกหนึ่งไอดอลที่ดูแลตัวเองได้ดีมากๆ ของสาวๆหลายคนไปแล้ว แต่ล่าสุดเจนนี่ก็ถึงกับต้องงงหนักมากเมื่อเธอสังเกตว่าทำไมคนที่เจอถึงไม่ขอถ่ายรูป จึงต้องรีบหยิบกล้องมือถือมาดูสภาพตัวเองในตอนนั้นทันที ซึ่งเจนนี่ยังได้พูดอีกว่า มีน่า ไม่ได้ขอเจนถ่ายรูป ทำไมวะไหนดูซิ ต้องดูแล้วแหละ น่าจะสวยมาก เปิดกล้องในมือถือดูตัวเอง ความมั่นใจมันจะทำให้เราสวยมาก งานนี้ทำเอาแฟนๆ ต่างเข้ามาคอมเมนต์เอ็นดูกันสนั่นอาทิ ชอบความขี้เล่นแซวตัวเองก็เป็นน่ารักมากค่ะพี่เจนนี่ มีหลับตาตอนดู หน้าสดก็สวยนะคะ หน้าสดสวยมากค่ะเจนนี่ ดูอ่อนกว่าวัยมากค่ะ ลุคสบายๆ น่ารักชอบค่ะ เป็นต้น